สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนพุทราพุทราด้วยต้นโกโก้ด้วย โอ้มันใหญ่เป็นบางไหมอาได้ฉีดยาอยู่บ่เนี่ย
เออ
กินได้เลยมันมา
เออ น้ำปากตีนแล้วก็ไปเดินกระโยกกระโยกมา
<laughs>
<laughs>
เออ
เออหนามปากดีเนี่ย
เอา อย่าไม่ปีนขึ้นน่ะน้ำปักตีนมันยางกระโยก
<laughs>
ไปอย่างเงี้ยไปหนามปากอีก <laughs>
ลงไหมอ่ะ ไม่มาเหรอ นั่น <laughs> ขี้ดื้อเว้ย
เย็นดีนะ
อืมหืมกรอบ
ตอนตอนตอนที่น้ำมามามาถึงนี่ไหม
น้องพิมพ์เวลาน้ำมันไหลลงจากเขามันมาถึงนี่ไหม ถึงหน้าบ้านน้องพิมพ์ไหม
อ๋อ
อืม มันมาตามร่อง <laughs>
เออ ไปเก็บไว้ข้างในนี่นะ
นี่เป็นต้นสวนยางพารา โอ้ยมันก็ขี้ดื้อเนาะ <laughs>
เออไม่กินสิครับเนี่ย
เออ อีกจักเดือนอาบักท่านยังสิขายได้
สิ้นเดือนนี้ มันไอ้นั่น มันมันเมิดไปรุ่นแรกมันเมิดไปแล้วนี่มันแตกขึ้นไม้ตัด ไม้รุ่นแรกก็ได้นั่นมัน
อ๋อ
ได้ฉีดยาไม่ได้นั่นมันก็เลย เลยยังไงเลยตัดออก เนี่ยไป เวลาพฤศจิกาเนี่ยขาย เอาถุงมือ
บักพร้าวต้นน้อยๆนี่บ่ตัดไปให้กินนะ
เออ
ป้านมันคือเป็นหน่วยเหรอ
น้องพิมพ์กี่ทลายที่แม่ตัดมากินได้แล้วเนี่ย
ไปเอามาสิ
เออไปตัด
มันตัดไม่ได้นะจ๊ะ
<laughs>
พี่โต้เอาเข้าบ้านมาแล้วเดี๋ยวเขาเคี้ยวมีดเนี่ย
ก็เอาเคียวไปนั่นแหละแม่
เออ
หนูตอนนั้นหนูก็ใช้เคียว อุ้ย
เออลืมไปที่บ้านไม่มีเก็บเลยไปที่บ้าน
เหยียบซ่อน นึกว่าเหยียบ อ๋อ นี่บ่
นี่ไง
ย่านแม่น
เยอะอยู่นะเนี่ย
เออ
น้ำ แม่น้ำขังแดงอีกแล้วนี่นี่มันสิเป็นอันเป็นเชื้อราบ่จังสิ
เออ
แม่นบ่
แมนบ่
เชื้อราเนาะ
น่าจะเป็นเชื้อรา
เออ
เนี่ยหน่อยหน่อยๆก็เป็น
อืม
ต้องไอเอาไมโครเซฟมาฉีด
เยอะอยู่นะนะ
อืม มันปลูกแล้วมันสิเป็นแบบนี้เบิดเลยบ่
บ่มันเขาจะเป็นว่าฝนตกนี่แหละ
อืม น่าจะเป็นเหมือนกันเหมือนเชื้อรา
อืมแต่ของปู่ปลูกบ่เป็นอิหยังเลยงาม
อืม ขนาดน้ำเอ้ยน้ำแห้งเลยแค่แน่มื้อเช้านี่เต็มร่อง
อืม
ฝนตก
เปิดออกขุดร่องออก
น้ำไหลลงอีก
มันน่าน่าจะอยู่ที่ดินด้วยแหละนะ
นี่แหละนี่แหละมันเป็นเพราะแต่ฝนตกนี่แหละมันเป็น
ไม่แพง
เก็บ
ที่ที่บ้านไร่ละพันห้าน่าจะเกินแล้ว
อืม
อืมน่าจะเป็นมันฝนตกเยอะจัดไง ไม่เหมือนในไร่ใช่ไหมในไร่มันตกแล้วน้ำมันแห้งไวไง
อืม ลูกโตอยู่นะ
ใหญ่
เออ
ในไร่ตกแล้วแห้งไวมันก็เลยมันก็เลยไม่
พันธุ์เดียวกันกับที่พ่อปลูก
อืม อันเดียวกัน แต่ว่าดินดินน่าจะไม่เหมือนกันมันก็เลยเออ
เดินระวังระวัง
อยู่ที่ดินด้วย
เข้ากับแลนมาท่านอาด้วยเนี่ย นะคะพุทราก็ ก็กำลังติดลูก ติดลูกด้วย ติดดอกด้วย อาบอกว่าน่าจะประมาณเดือนพฤศจิกา พฤศจิกาถึงจะขายได้ วิไม่ได้เอาถุงมา
ไม่จะเอาไปทำอะไร
เอาไปกิน
มันยังไม่โตเลยเอาไว้ก่อน
มันมีลูกโตอยู่
มันก็ติดนี่หว่าไว้มันโตก่อนนะ
เอ้ามึงของ
อืม
เก็บมั่วที่ไหนเนี่ยมันกินได้ เนี่ยน้องพีมพี่นกบอกว่ามันกินยังไม่ได้เดี๋ยวพี่นกบอก มีแต่หน่วยใหญ่ๆปัวบอกไปกินมาทันใดวะซาน
มะกอเลยนี่
อ่ะบักท่าน <laughs> มาบักท่านบักท่าน โอ้ มะละกอ
เลื่อยหมดแล้ว หน่อยมันเหลืองเลย
กลับแล้ว
โดยบอกเป็นใหญ่นี่ กำลังลง อันเป็น เป็นเพียลงกำลังแตกยอดใหม่กำลังเขียว น้ำมา <laughs> น้ำมาอีกเหลืองอีก
ไม่ค้างโดนบ่อ่ะ
เดี๋ยวมันจะ เยิ้มอยู่เนี่ยมันจะปล่อยมันไหลลงไปน้ำปลาข้าวโพด
ดูเราได้อันนี้
อืมมา
จะเลิศไหน
แล้วก็
เดินมาก็ได้
ไปน้องพี่อิมนำไป <laughs> เออไปเราข้ามตรงนี้แหละปะ
เอาแม่บอกให้ลงตรงนู้น เอายิงไปให้พันพันพันหมดเลย หมดเลยไปเลย
เมื่อไหร่จะอ้วนกับเขาเนี่ย
เอา
<laughs> รองเท้าขาดเพิ่งขาดเมื่อกี้เหรอ
ไม่ หลุด
อันนี้นะคะพุทรา อ่ะมันกำลังเป็นลูกเล็กๆเล็กๆแบบนี้อยู่ อาบอกว่า น่าจะเดือนพฤศจิกา
ปลายเดือน
ปลายเดือนพฤศจิกาจะขายได้ อ่า บ้านอาอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลโคกตูมนะคะ ใครที่จะมารับซื้อสามารถมาได้ ฝากสวนพุทราคุณอาด้วยนะคะ